อ่าโอเคก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกับทุกท่านด้วยนะครับมาวันนี้เราก็จะมาเสี่ยงดวงส่งท้ายอัปเดตนะครับโดยการกลับมาทำอีเวนต์ Pick Up อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่รอบนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่ได้ทำแบบธรรมดานะเพราะว่าเราเราจะเปิดแบบจัดเต็มเลยครับทำหลาย ไอ ดี เดี๋ยวมาดูกันซิว่าจะมี ไอ ดี ไหนได้ของเทพจากอีเวนต์จี้ Pick Up รอบนี้ไหมนะครับมาเริ่มที่ ไอ ดี หลักก่อนเลยนะที่จริง ไอ ดี หลักผมว่าจะไม่ทำนะแต่เจ็บใจเหลือเกินที่บัตรเพชรซูเปอร์ของผมเนี่ยมันทำ อีโว ไม่ได้อยากเปลี่ยนออฟใจจะขาดนะวันนี้เราก็จะมาทำเพิ่มอีกจี้หนึ่งเลยแล้วกันนะเป็นบัตรเชิญเพชรสีแดงนะครับในเวอร์ชัน Dark นะครับต่อให้มีแล้วก็อยากได้อีกนะเพราะว่ามันทำ อี โว ไม่ได้นะผมอยากเปลี่ยนออฟใช้มากๆเลยนะมันใช้หลายตัวนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ ไอ ดี หลักก่อนเลยนะครับว่าจะได้อะไรดีๆบ้างนะครับผมก็เปิดฟรีได้กุญแจหนึ่งแล้วแหละนะครับสำหรับเอ่อจี้ที่จะเอาไว้แลกบัตรเชิญเพชรสีแดงนะป่ะไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับ ไหนดูซิ ไอ ดี หลักจะได้ของแถมอะไรดีๆบ้างนะ อ่ะเราเปิดทีละสิบกล่องแล้วกันนะเผื่อของมันออกดีไง มาทีละสิบกล่องเปิดแบบใจเย็นหน่อยนะครับ มันแหลกๆอยู่แป๊บนึง เฮ้ยมันแหลกอะไรวะโอ้โห หายแหลกยัง ของมันเข้าเข้ากระเป๋าแล้วมันแหลกอะครับรอแป๊บนึง ลื่นยัง ยังโอเคลื่นแล้วลื่นแล้วมาไอ้ช้าเหลือเกินนะครับ เราทำ ไอ ดี หลักก่อนนะ ไอ ดี รองค่อยว่ากันนะโอเคได้เพิ่มมาขาดอีกสิบแปด เปิดแบบไม่รอช้าเป็นไงโอ้โหเอ้ยยังเกลืออยู่นะครับ โอเคยังเกลืออยู่ ไอ้เฮ้ยยังไม่ได้อะไรดีๆเลยนะครับ หมวกหุ่นไลกาโอ้เอ้ยอันนี้มันเวอร์ชันเก่าแล้วนะครับ อ่ะก็ยังได้ของกากอยู่ ชิบหายเอ้ย ไอ ดี หลักเราจะไม่ได้อะไรดีๆเลยหรือไง เฮ้ยกุญแจมาดีๆหน่อยลูก โดนระเบิดนะครับ แม่ ยังไม่ได้เลยแจ่มๆเลยครับสองกล่องสุดท้าย วันนี้ผมบอกเลยสุ่มแบบจุกๆครับดูแบบจุใจไปเลยนะเพราะว่าเราจะทำหลาย ไอ ดี นะครับ สุ่มทิ้งไป ได้กี่ดอกแล้ววะ โอเคเพิ่งได้ dark นะครับ แปดดอก เออเราจะเข้าไปดูทำไมเมื่อกี้มันเขียนอยู่แปดดอกโถเอ้ย มา สิบกล่องได้แปดดอก อืม บอกแล้วนะครับมันจะมีสักอีเวนต์นะครับที่เราแบบทำอีเวนต์หลายๆรอบนะอีเวนต์เนี่ยแหละผมแบบ ห้ามตัวเองไม่อยู่นะครับแบบอยากสุ่มมันอยากสุ่มตลอดเวลาเลยตอนในเกมค้างนะแป๊บนึง ของมันเข้าตัว โอ้ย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 กระตุกกระตุกไอชิบหาย อ่ะมาแล้วโถย อ่าของแถมยังไม่มานะครับ ไอ ดี รองเรารู้สึกว่าของแถมจะออกดีกว่าเยอะเลยนะจากการที่เราสุ่มไปวันก่อนนะครับ เฮ้ยกุญแจก็ไม่ออกหรอวะเมื่อกี้เนี่ย โคตรแย่เลย อ่ะหมดไป เก้าพัน ยังไม่ได้อะไรดีๆแถมมาเลยนะครับ ปืนฟอร์สบูโอ้โหมี สิบอันแล้ว อ่ะบัตรเชิญเมื่อกี้บัตรเชิญเนเทศป่ะมีแล้วนะครับ อุ้ยชัดเคเกาะลอยฟ้าหลุมดำว่ะ เวอร์ชันฮอลัสด้วยนะครับนี่คุ้มแล้วคุ้มแล้วนะครับไอดีหลักได้เกาะลอยฟ้าหลุมดำมาเพิ่มนะอันนี้ผมก็ใช้หลายเซตอยู่เหมือนกันนะครับ เฮ้ยแจมแจมแจม แจมยูนะครับ แจมยูอ่ะได้ ไอ้นั่นมาแล้ว โอเคยังไม่ถึงนะครับเดี๋ยวเปิดอีกสิบกล่องเพราะเราจะทำ dark ด้วย เปิดอีกยี่สิบไปเลยเป็นไรนะครับ มาได้เกาะลอยฟ้าหลุมดำมาก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ ตอนตอนกดแหลกๆอ่ะเข้ามานานเนี่ย เนี่ยมันค้างแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นไรไม่รู้ อ่ะมาแล้ว อ่ายังไม่มานะครับ ของแรจะมาชิ้นเดียวเหรอไอดีหลักเนี่ยฮะลูกพี่ โอ้โห แม่เมย ขออะไรเด็ดๆสักหน่อยสักชิ้น แปนโอลิมปิกอะไรเงี้ยผมเห็นคนเปิดได้เยอะอยู่นะครับ อ่ายังไม่มีอะไรดีๆนะกุญแจก็ไม่ออกโอ้โหเฮ้ย กุญแจออกบ้างดิเฮ้ยโอ้โหสี่พันนี้เราได้กุญแจบ้างไหมเนี่ย โอ้โห กุญแจมากี่ดอกดอกเดียวป่ะเมื่อกี้ โอ้โหโคตรแย่เลย ดอกเดียวโอ้ย ป่าเปิดอีกนะครับ วีชิบหายจากดวงดีจะกลายเป็นดวงเกลือแล้วเนี่ย แป๊บหนึ่งกระตุกอยู่นะครับ เลื่อนลงไป ของไอดีหลักมันเยอะนะมันก็แหลกเป็นธรรมดา ครบยังเออมาแล้ว โอเค โอเค กุญแจ กุญแจ โอ้บาดแมวไอ้นี่ เอาเอาเอากุญแจออกยากจังวะ โอเค โอ้โหเอ้ยดวงกุดจัดเลยครับรอบนี้ โอ้กุญแจไม่ออกเลยเว้ยรอบหลังๆอ่ะไอชิบหายได้ก่อลอยฟ้าแล้วมันยังไงวะ มัน reset ดวงเราเลย เหลือหมื่นแปดแล้วเพชรเรา อ่ะเดี๋ยวแลกไอ้นี่มาก่อน บัตรเชิญเพชรสีแดงนะครับแล้วก็หาอีกสอง อันนี้ใช่ไหม กลัวแลกผิดนะครับแล้วก็ทำ dark อีก ขาดอีกสองก็ต้องไปเปิดกล่องสามเอานะครับ สรุปมันคุ้มหรือเท่าทุนวะชิบหายทำไมผมรู้สึกว่ามันเท่าทุนนะครับ ถ้าเราปิดเออปิดเร็วกว่านี้อาจจะกำไรอยู่นะได้ ก่อลอยฟ้าโลหลุมดำมา เอาผมซื้อสองกล่องแล้วกันไม่เชื่อดวงตัวเองนะครับ จัดไป โอเค เมื่อกี้บอกฟาโลเนี่ย โอเคกูว่าแล้วนะแม่งต้องได้ สองอันนี่แหละ อ่ะ โอ้โหการ์ดไอ้นี่หมดอีกโอ้โห ไปซื้ออีกแล้ว มันไม่มีแจกแล้ว อ่ะสิบ อ่าได้มาแล้ว เยี่ยมนะครับแล้วเราก็ไปแลกเป็นจี้ dark มันก็ยังต้องใช้ไอ้นี่อีกเหรอโอ้โหซื้ออีก แย่จริงๆอ่ะเสียอีกยี่สิบลูกอมดาวนะโถเอ้ย มาเราก็แลกมาเลยครับบัตรเชิญเพชรสีแดงนะครับอันนี้ก็เป็นเวอร์ชัน dark โอเคผมทำ dark ก็หมดประมาณนี้นะครับก็ เกือบแพงอยู่นะนะครับแต่ดีที่ได้เกาะลอยฟ้าแถมมานะเป็นเกาะลอยฟ้าหลุมดำ ของ Horus Edition อยู่ไหนล่ะ นี่นะครับ ตึงนะนะเดี๋ยวค่อยอัพไปลองเล่นนะครับเออนี้ก็ผ่านไปเดี๋ยวเราไปดู ไอ ดี หลังๆกันดีกว่านะว่าจะเปิดของแถมได้เลยดีๆบ้างนะไปมาเราก็อยู่กับ ไอ ดี รองของเรานะเดี๋ยวเรามาเปิดเลยยี่สิบกล่องนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้จัดไปหาของเทพยี่สิบกล่องนะครับมาไหม เดี๋ยวมาดูกันนะครับวันนี้ผมเปิดหลาย ไอ ดี จัดเลยนะ จุใจอะครับวันนี้บอกเลย ของเทพจะออกให้พี่ไหมนะครับ ผมสุ่ม ไอ ดี ละ เก้าพัน นะนะครับถ้า เก้าพัน ออกจี้แรมาสักจี้เนี่ยก็คุ้มแล้วนะครับ เพราะปกติปิดจี้มันมันแพงกว่า เก้าพัน อยู่แล้วไง ถ้าแบบดวงแบบผมอะนะ มาแรยังไม่มานะครับโอเคแปลนี้ก็ถือว่าเอาไปเล่นแก้ขัดได้อยู่นะ ถ้าแบบไม่มีแปลนเล่นจริงๆอะ ส่วนที่เหลือเกลือทั้งนั้นนะครับ โอ้โห โอ้ยไอแปลนี่มาอีกแล้ว เฮ้ยแต่กุญแจออกโคตรลำบากโคตรยากเลย อ่ะกุญแจมาแล้วแล้วก็ไอ้มีดบิน double มีด อ่า กุญแจนะครับ เฮ้ยไอ้ปืนนี้โอ้ไม่ใช่นึกว่าปืนขังคุกโอ้โหอันปืนกากนี่ว่า อ่ายังไม่มีอะไรดีๆเลยนะครับ เกลือจัดเลย อ่าขายจี้ขายจี้ อือกุญแจมารัวๆว่ะ อ่ากุญแจมาสองอ่ะสุดท้ายแล้วสงสัยจะไม่ได้ของแรอะไรเลย ไอ ดี เนี่ย เกลือทั้งนั้นเลยนะไปเดี๋ยวไปดู ไอ ดี ต่อไปแบบรวดเร็วกันเลยดีกว่าอย่าเพิ่งท้อนะครับมากดกันต่อเลย อ่าอันนี้กุญแจมาก่อน เป้าหมายเราไม่ใช่กุญแจนะครับสำหรับ ไอ ดี รองนะ เป็นจี้แถมนะครับ แต่ออกยากเอาเรื่องเลยนะ โอ้โห ยังไม่เห็นของแรเลยนะครับหน้าตามเป็นยังไงวะของแรเนี่ย สักจี้สี หมวกอะไรวะเมื่อกี้เนี่ยดูไม่ทันนะอุ้ยเฮ้ย มันต้องอย่างนี้ เก้าพัน ได้ก่อน Dimension คุ้มแล้วนะครับ ไอ ดี นี้คุ้มแล้วนะยังไม่ต้องแลกกุญแจอันเนี้ยคุ้มแล้ว มันต้องงี้ดิวะ นะครับของแรมันต้องแบบนี้ได้ใช้นะครับเกาะ Dimension เนี่ย เก้าพัน คุ้มแล้วไม่เสียดายนะครับ สำหรับใครที่จะทำแบบผมก็ไม่แนะนำนะเพราะว่าคุณไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้ทำจี้เลหลังอะไรก็ข้ามๆไปดีกว่านะเก็บเพชรไว้เล่นอีเวนท์ที่มันการันตีดีกว่า แต่ถ้าใครเพชรเหลืออยากสุ่มเล่น ของโคตรดีเลย เก้าพัน ได้หมวกในประเทศมาด้วย โอ้โหคุ้มมากเลยนะ ไอ ดี เนี่ยเห็นว่ามันอยู่ที่ดวงนะครับ ไอ ดี ที่แล้วอ่ะเพิ่งกดไปเมื่อกี้โคตรกากเลยครับได้ของแบบกากมากนะผิดกับ ไอ ดี นี้ครับดูดิมันอยู่ที่ดวงเลย นะครับตามนี้โอ้โหสองจี้คือคุ้มแล้ว เกาะ Dimension กับหมวกเนรเทศพระเจ้า เก้าพัน มีที่ไหนนะครับ เอออย่างตึงอ่ะอุ้ยชอบชอบชอบครับต่อเลยดีกว่ามาสำหรับใครที่กำลังเก็บเพชรรอตัวใหม่นะผมบอกได้เลยว่ากอดเพชรไว้แน่นๆนะครับเอออย่าตะบะแตกแบบผมนะผมนี่เรียกได้ว่าตัวใหม่ไม่ทงไม่ทำแล้วสุ่มมันจัดเลยมาสุ่มกันต่อเลยนะครับจัดไป เฮ้ยไม่เหลือเพชรแล้วนะครับ อุ้ยกุญแจออกดีจังวะไอเนี่ย อ่ะเริ่มไม่ดีแล้ว ไอไอดีเมื่อกี้คุ้มจัดเลยนะไม่รู้อันนี้มันจะได้ดีไหมนะ อาจจะห่วยก็ได้ชิบหาย ดูทรงแล้วเนี่ยนะครับ โอ้โหอันนี้เก่าแล้วนะครับถ้าได้เป็นป้ายดอกซากุระนี่จะแจ่ม อ่ะเก่านะครับมีแต่จี้เก่าๆยังไม่มีอะไรแรๆออกนะครับ โอ้ยแต่กุญแจออกดีจัดเลย เกมบอกหุ่นไลกาเดิมๆนะครับ ยังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเว้ยโอ้โหอันนี้ก็เก่าแล้ว โอ้โหมีแต่ จี้เก่าๆชิบหายมันล็อก ไอ ดี ป่ะวะ ทำไมบาง ไอ ดี ก็ดีบาง ไอ ดี ก็กากแบบนี้นะโอ้โหอ่ะสุดท้ายแล้ว อันนี้ก็ไม่มีของอะไรอะไรออกเลยวะ นะครับประมาณนี้นะ ไอ ดี หลักเรายังดวงดีกว่านี้เลยนะครับได้เกาะลอยฟ้ามานะอันนี้ก็ข้ามไปมาดู ไอ ดี ต่อมาเลยนะครับเมื่อกี้ก็เกลือไปอีก ไอ ดี หนึ่งนะ ผมบอกเลยของพวกนี้มันขึ้นอยู่ที่ดวง ไอ ดี ของคุณเลยนะครับ บางคนเปิดได้ของดีนะบางคนก็ซวยแบบขั้นเทพเลยครับดู ผมเป็นตัวอย่างนะครับ บางอันก็แบบมาดีเกินอ่ะบางอันก็เนี่ยทรงนี้เลย สอง ไอ ดี เมื่อกี้อ่ะ อ่ายังไม่มานะของอะไรหายากเหมือนกันนะเนี่ย ชิบหาย โอเคกุญแจนะครับก็ดีเอาไว้แลกจี้ อืมอันนี้เกลือมาก อ่ะได้อยู่ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เป็น จี เอส บวกนะครับมี โอ้ โอ้สอง skill เหรอ ป้องกันเอฟเฟกต์ห้าห้าโอ้โหเกือบดีนะครับใช้แก้ขัดน่าจะได้อยู่ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะโอ้โหนึกนึกว่าไอหมีขาวนะครับ อ่ะเกลือ เกลืออีกแล้ว ก็ยังเกลืออยู่ อืมแม่งเอ้ยอ่ะสองกล่องสุดท้าย อันนี้ก็ไม่มีอะไรแรๆออกมาเลยนะครับ เรียบร้อยนะแตกนะไปต่อไปเลยเรามีอีกเยอะจัดไปอีกยี่สิบแพ็คนะครับไปหากันต่อนะครับของแรมันต้องออกบ้างดิถูกไหมเราเปิดมานานแล้วเนี่ย โอเคกุญแจ ของแถมไม่มากเลยครับของแถม โอ้โหยัง เอ้ยขออะไรที่แบบแปลกใหม่ให้รู้สึกว้าวหน่อยได้ไหม จี เอ็ม โอ้โหว้าวไหมเนี่ยมันคืออะไรวะ Dimension เฮ้ยไม่ใช่ Dimension ดิ อ๋อเต่าแตก Dimension Dimension นะครับ Dimension เต่าแตกสี่ห้าการทาสีอันนี้ผมเคยอยากได้นะเอ้ยแจ่มอยู่นะครับอันนี้ก็ถือว่าได้เล่นนะครับดีสาม skill skill ดีใช้ได้นะครับคุ้ม เก้าพัน คุ้มแล้วนะครับยังไม่ทันได้แลกจี้ โอเคมีอะไรมาอีกไหมขอแบบคุ้มกว่านี้ อ่ะไม่มี ไม่มี ไม่มีอีกแล้ว โอ้โห ออกยากเหมือนกันนะจี้แบบดีๆอะ อะไรวะเนี่ยโอ้โหหน้าตาแปลกประหลาดมาก มาหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วโอ้โหหมดแล้วนะครับอ่ะอันนี้แพ็คฟรี โอ้หมดแล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับไม่ถึงกับดีมากนะอ่ะอันนี้ก็เป็น ไอ ดี สุดท้ายของเราที่เราจะเอามาเปิดเล่นแล้วนะครับเออส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าอิ่มดีนะครับเออวันนี้แบบจุใจอ่ะนะสุ่มแบบมันมากนะครับได้เอาเพชรมาใช้เล่นแบบนี้มันก็รู้สึกสบายใจนะถึงแม้บาง ไอ ดี เราจะแปลกไปนะครับแต่มันก็รู้สึกดีที่ได้มาทำอะไรแบบนี้นะผมโคตรชอบเลยการทำอะไรแบบไม่คิดหน้าคิดหลังแบบนี้นะเพชรในใช้ให้หมดไปเลยนะ มันสุดจริงๆนะครับอีเวนต์แบบนี้เนี่ยนะเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยผมเก็บเพชรให้เยอะกว่านี้มาสุ่มแบบจัดเต็มให้ดูนะรอบนี้ก็เอาไปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปหาเพชรมาใหม่ก่อนนะโอเคยังไม่ได้อะไรแรงๆเลยนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้เหมือนจะปิดท้ายได้ห่วยแตกมากเลยนะ โอเค ก็มี ไอ ดี ไอ้นั่นแหละครับได้ก่อลอยฟ้ากับหมวกเนเทศอ่ะคือแจ่มสุดแล้วนะที่เหลือคือแป๊กหมดเลยนะครับเกลือจัด ของดีนี่ไม่ได้เลยนะ เนี่ย ใครที่จะทำก็ลองคิดดูดีๆนะครับอย่างที่ผมแนะนำไปแหละใครจะทำก็ต้องมีจี้เลหลังก่อนนะอุ้ย อันนี้มันจี้เลหลังที่มาเนี่ยกระทาหัวกะโหลกนะครับถึงแม้ผมจะไม่ชอบ skill มันแต่มันก็ถือว่าเป็นของ rare นะครับอ่ะ ไอ ดี นี้คุ้มนะครับคุ้มแล้ว เออได้ของดีอยู่นะครับ เอ้ยได้อยู่นะ เวอร์ชัน dark ด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย โอเคแจมอยู่นะครับ อ่ะสุดท้ายประมาณนี้นะครับ เก้าพัน ได้จี้ใหม่มาก็ ถือว่าดีใช้ได้นะครับเดี๋ยวเราทำ dark เลย อ๋อเราแลกจี้ได้เพิ่มเหรอเอาอะไรเพิ่มดีวะ เดี๋ยวเอาไว้คิดทีหลังนะครับ เออแลกเลยก็ดีนะเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะหมดเขตแล้วนะครับเออวันที่ยี่สิบสี่นะครับหมดแต่ผมก็แนะนำปิดภายในวันนี้เลยนะใครทำเว้นนะครับเพราะว่าเหมือนมันจะปิดเซิร์ฟช่วง ตีสามป่ะหรือไม่ก็เที่ยงคืนนะผมจำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่นะครับก็ใครจะทำจี้หรือทำไว้แล้วเนี่ยรีบๆแลกเลยนะครับแลกภายในวันนี้เลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราไปรอลุ้นอัปเดตกันนะครับจะได้ไม่ต้องลืมแลกจี้นะครับเออแลกไว้ภายในวันนี้เลยนะใครทำเว้นนะครับอย่าลืมกันด้วยนะเดี๋ยวผมก็ไปหาแลกนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครทำเว้นได้อะไรดีๆบ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะเดี๋ยวอันนี้ผมแลกเอาอะไรดีวะอ่ะเอาก่อลอยฟ้าเพชรแล้วกันเล่นง่ายดีนะสำหรับปั้น ไอ ดี จัดไป น่าจะเล่นได้หลายตัวอยู่นะครับโอเคสำหรับวันนี้ประมาณนี้นะครับสุ่มให้ดูแบบจุใจเลยวันนี้จุกๆนะครับจุกจริงก็ปิดท้ายด้วยได้กระทาหัวกะโหลกมาในเวอร์ชัน dark เลยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่แจ่มแมวเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้เดี๋ยวรอบหน้าอีเวนต์ Pick up รอเลยนะผมจะเก็บเพชร ไอ ดี หนึ่งสักแบบ ห้าหมื่นเนี่ยเปิดทีเดียวแม่งหมดเลยนะครับรอบหน้าผมบอกเลยจัดเต็มกว่านี้แน่นอนนะครับรอลุ้นกันเลยนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามารอลุ้นตัวใหม่กันดีกว่า